เป๊ะทั้งในจอและนอกจอ ชาวเน็ตรีวิว คิมเบอร์ลี่ หลังบังเอิญเจอตัวจริง เป็นนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริที่ก่อนหน้านี้ จะเห็นว่าสาวคิมมีรูปร่างที่หนาๆ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว กลายเป็นสาว LS ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยเป๊ะไปซะทุกมุม ล่าสุดใน Instagram Account หนึ่งก็ได้โพสต์รีวิวความสวยของคิมเบอร์ลี่ โดยโพสต์ระบุข้อความว่า เคยเจอที่กลางห้างคริสตัลพาร์ค ทำผมมวยเรียบร้อย ห่มผ้าพันคอแบรนด์เนมดูลึกลับ ตอนแรกดูไม่ออกว่าเป็นคิมเบอร์ลี่ แต่มองว่าผู้หญิงคนนี้สวยมาก แวบต่อมานึกออก ตัวสูงมาก แล้วก็สวยมากๆ ผิวดีมากด้วย ที่สำคัญดูผอมกว่าในทีวีเยอะมาก เรียกว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีจริงๆเลยล่ะค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ